ต้องยิ้มนะฮะ ยิ้มแย่ๆนะครับ อย่างนี้ will
มาสู่คำแสลงคำที่สองของเราในวันนี้นะฮะอาจารย์อดัมครับ วันก่อนเนี่ยผมได้ไปเดินห้าง
อืม
แบบห้างหรูเลยนะฮะ
อืม
จะบอกว่า ย่านชิดลมอาจารย์พอจะรู้ไหมว่าเป็นห้างไหน
อืม อ่ะรู้นะครับ เป็นเจ้าของห้างอยู่ตรงนั้นนะครับใช่ครับ
อ๋อ อาจารย์เป็นเจ้าของเหรอฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับโมนะครับ
โอ้โห
ไม่ได้เป็นเจ้าของครับ
นึกว่าเป็นเจ้าของผมจะให้ช่วยอะไรบางอย่างฮะ
<laughs> เออ อ๋อ คือ
ของที่นั่นแบบแพงมากๆเลยฮะแพงขนาดแบบโอ้โหกางเกงยีนตัวหนึ่งนี่ผมแทบจะต้องขายไตเอาไปซื้ออะครับ
อ่า โอ้โหฮะเท่าไหร่ครับ
กะโอ้โหแบบว่าครึ่งแสนได้ฮะนึกว่าอาจารย์เป็นเจ้าของผมจะให้ซื้อให้หน่อยครับผม
เขาเรียกว่า that cost you an arm and a leg
อ๋อคือ
นะครับ
มีคำที่เหมือนกับว่าต้องไปขายอวัยวะของเราเพื่อซื้อของเลยจริงๆนะฮะ
ใช่จะแปลว่าแพงมากนะครับ
โอ้โห
เหมือนเราตัดแขนแล้วก็ขาออกไปให้เขานะครับมันแพงมากนะครับ
ครับ
That cost me an arm and a leg อันนั้นแพงมากราคาแพงมาก
อ๋อ
หรือแปลอีกทีก็คือ that was super expensive นะ that was เราใช้
อืม
was เพราะว่าซื้อไปแล้วนะครับ that คือสิ่งนั้นที่เราซื้อมา that was super expensive หรือจะใช้คำว่าโคตรๆนะครับ
อืม
ก็คือ that was freaking expensive ก็ได้นะครับใช่ครับ
โคตรโคตร
that was freaking expensive หรือจะบอกว่าสมมตินะครับ มีเพื่อนที่ซื้อ
ครับ
รถคันใหม่นะครับ แล้วจะบอกว่า เฮ้ยพนันได้เลยว่ารถคันใหม่ของเขาเนี่ย แพงน่าดูเลยนะครับ จะบอกว่า
อืม
I bet นะตามตัวนะครับ I bet คือพนันได้เลยว่า I bet his new car cost him an arm and a leg อย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อเหมือนกับตัดแขนตัดขาไปขายเพื่อซื้อรถกันเลยทีเดียว
ถูกต้องนะครับ
เอ้าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดจะบอกว่ามันถูกมากๆเหมือนได้ฟรีอะฮะจะพูดว่าไงครับ
อ๋อ อันนี้จะเรียกว่า dirt cheap นะครับ
Dirt cheap ก็เหมือนแกะที่สกปรกตัวหนึ่ง
อันนั้น dirty sheep นะฮะ dirty sheep อันนี้
อ๋อ
dirt แล้วก็ ch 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 cheap นะฮะที่แปลว่าถูกนะครับใช่ครับ
อ๋อออกเสียงไม่เหมือนกันด้วย
ออกเสียงไม่เหมือนกัน
อืม
sh ยาว sheep นะฮะ ch สั้นดุ ch ch
อื
cheap dirt cheap ก็จะแปลว่าถูกมากๆ
ม
เหมือนได้ฟรีนะครับเช่น
ครับ
this apartment is dirt cheap but it's actually pretty nice ก็คือ
อืม
อพาร์ตเมนต์นี้มันก็ถูกมากๆนะครับ เหมือนได้ฟรีเลยนะครับ แต่ก็ยังสวยดีนะ
ครับ
อะไรเงี้ย ก็คือ
อืม
it's dirt cheap นะครับ
ผมว่ามันต้องมีผีครับอพาร์ตเมนต์แบบนี้ฮะ
อาจจะเป็นได้นะครับ we might have ghosts here, so we gotta be careful. สรุปนะครับ cost an arm and a leg อาจจะเทียบกับไทยนะครับ แพงหูฉี่ก็ได้ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ dirt cheap นะฮะก็คือนะฮะก็คือถูกมากๆนะครับ
โอเคฮะ
<laughs>